ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาทำร้อยเก้าห้าอยู่ที่ อำเภอแวงใหญ่ครับ จังหวัดขอนแก่นครับผม นี่ครับ เป็นมิตซู ร้อยเก้าห้าครับผม ก็ติดตั้งเทอร์โบชุดใหญ่ครับ นะครับ แต่ก็จะมืดไปหน่อยครับผมเพราะว่าบรรยากาศครึ้มๆฝนจะตก นี่ครับติดตั้งเทอร์โบชุดใหญ่ครับผม อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับ ท่านใดสนใจติดตั้งเทอร์โบก็เรียกใช้บริการของมหาอ่วยได้ครับผม เพราะว่าผมมาทำอีกร้านหนึ่งอยู่ที่อำเภอพุทธิสงฆ์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เปิดอีกสาขาหนึ่งครับเป็นสาขาที่สองครับ อยู่เส้นทางหลักครับผม ก็เปิดสองสาขาครับ สาขาโซนอีสานครับอยู่อำเภอพุทธิสงฆ์ เส้นมาจากปะทาย ไป อำเภอไปพยัคฆภูมิพิสัยครับ ร้านผมจะอยู่ตรงข้ามกับ บางจากครับผม อำเภอพุทธิสงฆ์ครับ ลงจากสะพาน ก็เป็นร้านของมหาอ่วยแล้วครับผม เปิดอยู่ตรงข้ามกับร้านบางจากครับอำเภอพุทธิสงฆ์ครับผม ท่านใดสนใจก็เรียกใช้บริการได้ครับโซนอีสานครับผม เป็นเส้นทางหลักครับผมปะทายพยัคฆ์ พนมไพร ร้อยเอ็ดยโสธรครับส่วนร้านจะร้านผมจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มบางจากอำเภอพุทธิสงฆ์ครับผมเส้นทางหลักครับผม เบอร์โทรก็อยู่ที่หน้าเฟซนะครับท่านใดสนใจอยู่แถวโซนอีสานครับผมติดต่อผมมหาอ่วยได้ ก็เปิดเปิดร้านร้านที่สองครับผม แล้วก็ ลูกค้าอยู่แถวอีสานก็ติดต่อผมได้ครับ อยู่ไม่ไกลไม่ใกล้ครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับผมอยู่อำเภอพุทธิสงฆ์ครับ ลงจากสะพานอำเภอพุทธิสงฆ์ ปั๊มบางจากก็อยู่ตรงข้ามกันกับร้านผม บอยบอยบอย สั่งบอย เล่งเล่งไงนะสั่งบอย ผมก็จะอยู่อีสานนี่ครับผม เพราะว่า ไปไหนมาไหนก็สะดวกครับ เรียกใช้บริการของผมได้ครับผมโซนอีสานครับ ร้านอยู่อำเภอพุทธิสงฆ์ตรงข้ามกับบางจากครับผมถ้ามาจากปะทายก็ลงสะพานครับผมเจอร้านมหาอ่วยเลยครับ ส่วนที่นครปฐมก็เอาไว้เอาไว้เหมือนเดิมครับร้านนั้นเป็นร้านเก่าครับผม อยู่ที่อำเภอพุทธไธสงครับ ไอ้ร้านเก่าอยู่ที่นครปฐมครับ เร่งเลยเร่งเลย รถรถรถจอดนานครับผมเอาเร่ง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 ไปเลย รถขนรถเกี่ยวข้าวครับ ก็รถจอดนานหน่อยครับผม เร่งไปเรื่อยเร่งไปเรื่อย โอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว เป็นมิตซูร้อยเก้าห้าครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็มืดไปหน่อยครับเพราะบรรยากาศอึมครึม ฝนจะตกครับผมมาแล้วครับ ต่ำมาแล้ว ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ขอบพระคุณลูกค้าใจดีทุกท่านครับผม ผมเปิดอีกสาขาหนึ่งครับเป็นร้านที่สองครับอยู่นครอ่าอยู่ที่อ่าอำเภอพุทธไธสงครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ถ้ามาจากประทาย มาถึงถนนเส้นหลักครับเส้นนอกก็คือมาจากประทาย แล้วก็ผ่านผ่านไฟแดงมาแล้วก็มาจะเป็นสะพานข้ามสะพานมาเห็นปั๊มบางจากอยู่ขวามือร้านผมจะอยู่ฝั่งซ้ายครับลงสะพานก็เจอร้านผมแล้วครับผม เรียกใช้บริการผมได้ครับมหาอวยครับผม เส้นทางหลักไป อำเภอพยัคฆ์ พนมไพร ร้อยเอ็ดยโส ผมอยู่เส้นทางหลักพอดีครับผม ก็ขอขอบพระคุณครับขออนุญาตไปลองรถก่อนครับสวัสดีครับผม